คุณผู้ชมค่ะมาตามประเด็นนี้ต่อกันดีกว่านะคะเชื่อว่าหลายคนรอประเด็นนี้อยู่ค่ะหมอบี
อืม
ทูตสื่อวิญญาณคุณผู้ชม
ข่าวใหญ่เลย ตกลงมันยังไงเนี่ย
โอ้โห ตามสืบมือนี่นิ้วโป้งนี่หงิกเลย
เออ แล้วเราก็เปิดดูตกลง เอ๊ะ เขาพูดจริงพูดหลอกอะไรเงี้ยงงมาก
เนี่ยแหละคุณผู้ชมหมอบีนะออกจากโรงพยาบาลปุ๊บนะคะไปกองปราบปั๊บเลยพี่แจ๊คนะส่วนพี่มดดำค่ะที่ถือว่าเป็นคนสนิทนะพี่มดดำแกก็พูดชัดเจนนะต่อให้มีข่าวหนักขนาดไหนนะก็ยังเชื่อคำทำนายของหมอบีเพราะว่าพี่มดดำเนี่ยแกเคยมีประสบการณ์เจอมากับตัวไงคุณผู้ชมค่ะพี่มดดำไปเจออะไรมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของหมอบีก่อนแล้วกันค่ะประมาณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ๆ
บ่ายสองครึ่ง หมอบีเนี่ยก็หอบเอาเอกสารตั้งแต่ปี 2562 ซึ่งเป็นปีที่หมอบีเนี่ยเข้ามาเป็นจิตอาสาที่วัดพระบาทน้ำพุก็มาทำกิจกรรมมาทำงานบุญมาหาเงินให้วัดค่ะ
ค่ะ เออ
มาพบกับพนักงานสอบสวนนี่แหละคุณผู้ชมค่ะที่กองปราบแล้วก็เรียกว่าเป็นการเข้าให้ข้อมูลแบบมาราธอน
อืม
ตั้งแต่บ่ายยันค่ำพี่แจ๊ครวมๆแล้ว
นี่ ดูตามภาพอะ
8 ชั่วโมง
ใช่ นานมาก ดิฉันก็ตามดูข่าวอยู่ จนมีแบบช็อตหนึ่งอะหมอบีหลับไปเลยอะ
โอ้
หลับคาโซฟาไปเลยอะ
มัน8 ชั่วโมงอะคุณผู้ชมมันนานจริงๆหมอบีค่ะมาวันนี้ค่ะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกข้อกังขาของสังคมนะแล้วก็ยังโฟนอินเข้ารายการแฉของพี่มดดำเมื่อคืนด้วยหลายคนก็คงได้ดูย้อนหลังกันไปแล้วล่ะ
เออ อืม ค่ะ
ยืนยันเลยว่าไม่มีแน่นอนไอ้ที่บอกว่าหักเงินบริจาควัด70หมอบี30เนี่ยไม่จริงนะ
อืม
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คนบริจาคมาเนี่ยส่งให้กับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุทั้งหมดไม่เคยเบียดบังเอาไปใช้ส่วนตัวเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดมาจากความเข้าใจผิดของคนบางกลุ่มอันนี้หมอบีเขาว่างี้นะ
อืม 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 เออ
แล้วในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้ค่ะพี่มดดำเนี่ยก็พูดถึงข่าวนี้บอกว่าเห็นคอมเมนต์ชาวเน็ตที่พาดพิงหมดนั่นแหละ
อืม
ที่เรียกว่ามดดำศิษย์เอกหมอบี
อ้อ
พี่มดดำเนี่ยชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคือที่หมอบีถูกสังคมตั้งคำถามอยู่เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่หมอบีเนี่ยต้องออกมาตอบคำถามสังคมเอง
ค่ะ
แต่ว่าความเชื่อที่พี่มดดำเนี่ยเชื่อคำทำนายของหมอบีเนี่ยตอนแบบแกบอกว่าแกตอบแบบทัวร์ลงได้เลยนะ
ค่ะ ยอมตอบแบบทัวร์ลงเลยอะ
ตอบแบบทัวร์ลงได้เลย จนถึงทุกวันนี้ ยังเชื่ออยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยเจอมากับตัว
เออ
พี่มดดำแกบอกงี้แล้วสิ่งที่หมอบีทำนายเนี่ยไม่มีทางหาคำตอบมาจากที่ไหนมาได้แน่นอนไปฟังพี่มดดำกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
มดดำศิษย์เอกมดดำศิษย์เอกมดดำศิษย์เอกฉันเห็นหมดแล้วล่ะไม่ใช่ไม่ก็นั่งดูออนไลน์เหมือนคนทั่วไปถึงวันนี้นะ เชื่อไหมตอบแบบทัวร์ลงเลยนะฉันก็ยังเชื่
เดี๋ยวก่อน
อในความสามารถที่ตัวเองเคยเห็นกับตา
อ่า อ่า
ถูกต้องป่ะแต่ถามว่าศรัทธาไหมกูจะมานั่งศรัทธาคนทำไมอ่ะ
อ่า
ฉันศรัทธาคนเก่งฉันศรัทธาคนที่แบบว่าคนดีแต่อย่างนี้เราไม่ได้จะเป็นศรัทธาแต่ถามว่าเชื่อไหม
เชื่อในญาณของเขาอย่างนั้น
กับสิ่งที่ฉันเคยเจอมา
อ่า
กับความสามารถเขาจนถึงวันนี้ให้ฉันตายไปฉันก็ยังเชื่อคือเหตุการณ์ที่ฉันเจอมามันไม่สามารถหาข้อมูลได้
อ่า อ่า
คือมันไม่สามารถพลิกแผ่นดินหาคำตอบได้
เรียกว่าแยกกันเนาะ
นะคะระหว่างแบบว่าสังคมกังขากับสิ่งความเชื่อพี่มดดำเขาแยกกัน
ของพี่มดอ๋อนะคะ
นะ